สวัสดีครับ วันนี้นะครับคิดก็จะมาสอนการใช้งาน Power Automate นะครับ วันนี้นะครับก็มีคุณ Lucky Hero ถ้าคิดอ่านหรือสะกดชื่อผิดนี่ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าต้องการแนบรูปในเนื้อหาอีเมลต้องทำอย่างไรนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้คิดจะมาสอนวิธีการนี้นะครับทำยังไงไปดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับก็ เราจะต้องมีรูปภาพแน่นอนเนาะอยู่ใน OneDrive หรือ SharePoint ก็ตามเอาไว้อยู่แล้ว อ่ะ แล้วก็เราจะใช้ Instant Cloud Flow นะครับในการสร้างตั้งชื่อ Flow นะครับ คิดก็ตั้งชื่อว่าส่งอีเมลพร้อมแสดงภาพ จากนั้นเลือก Manually Trigger a Flow แล้วก็กด Create นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับก็ให้ add an action นะครับ เราก็เลือกเป็น get file content นะครับ จากนั้นเราก็เลือกรูปภาพที่เราจะนำมาใช้นะครับ คิดก็จะเลือกเป็นรูปโลโก้นะ จากนั้นก็ add an action ใช้คำสั่ง ใช้ action compose นะครับ เราก็เลือก compose มาได้เลย จากนั้นในช่อง input นะครับ คิดก็จะพิมพ์สูตรลงไปนะครับ ก็ไม่ต้องพิมพ์ตามก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปเปิดคิดแปะสูตรไว้ให้ ก็ทุกคนก็ไป copy แล้วก็เอามาใช้กันได้เลยนะครับ เราจะต้องมาเปลี่ยนตรง ด้านหลังนะครับ ด้านหลังคอมมานะครับ ก็ตรงนี้นะครับ หลังคอมมาเราก็จะใช้ตัว get file content เนี่ยใส่เข้ามานะครับ อ่ะเราก็จะเลือก dynamic content นะครับ แล้วก็ คำว่า get file นะครับ แล้วก็ พิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ single quote นะครับ แล้วก็เครื่องหมายดอลลาร์นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า content โอเค จากนั้นกด add ใส่ชื่อไฟล์ไปด้วยนะครับ อันนี้ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับพอดีว่าคิดเวลาทำพวกนี้แล้วติดต้องใส่ alt text image นะครับ ก็เลยจะต้องใส่ลงไปด้วยทุกครั้งนะครับ จากนั้นนะครับก็ add คำสั่ง send at email v2 ครับ ในช่อง to ก็ใส่ อีเมล ของเราลงไปก่อนนะครับ ก็ ใส่อีเมลของเรานะครับ แล้วก็ subject ก็พิมพ์เป็นทดสอบส่งรูป ในช่อง body ก็จะพิมพ์นำส่งรูปภาพนะครับ จากนั้นก็ add compose ที่เราใช้เมื่อกี้ มาวางแล้วก็ส่งได้เลยนะครับอ่ะ เออเลย อ๋อโอเค ชื่ออีเมล มันไม่ยอม auto ให้ โอเค ไม่เป็นไร สวิตช์ไปใช้อีกแบบ โอเค test ส่ง กดส่งได้เลยนะครับ อ๋อ รูปไม่ขึ้น เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ๋อ คิดลืมพิมพ์ แหม ลืมพิมพ์คำว่า 64 ครับ ต้องพิมพ์ 64 ด้วย เทสส่งอีกที่ โอเค รูปมาแล้วนะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถแนบรูปลงไปกับอีเมลได้แล้วนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ